โรชเบน ผู้กำจัดแมลงสาบของคุณ ลองจินตนาการว่ามีแมลงสาบ100 ตัวในภาชนะนี้ถ้าพวกมันวิ่งพล่านในบ้านของคุณ คงเป็นไปไม่ได้ที่จะจับมันทั้งหมด ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าพวกมันขยายพันธุ์ทุกวันสเปรย์และกับดักทั่วไป สามารถจัดการได้แค่แมลงสาบที่เราเห็นเท่านั้นแต่ไม่สามารถแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้ นี่คือเหตุผลที่คุณต้องการโรชเบน โซลูชันที่ใช้งานง่ายนี้สามารถแก้ปัญหาศัตรูพืชของคุณได้จากหลักฐานต่อไปเราจะอธิบายหลักการทางวิทยาศาสตร์ของโรชเบน ทาเจลโรชเบนเล็กน้อยบนจานเพาะเชื้อและใส่ในภาชนะที่มีแมลงสาบจากนั้นคุณจะได้เห็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นสูตรของโรชเบนมีส่วนผสมเฉพาะ 2 ชนิดคือ อินดอกซิคอร์บและไพเพอริลไบออกไซด์ซึ่งผ่านการพิสูจน์แล้วว่าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพคล้ายกับไวรัสเมื่อแมลงสาบกินเจลที่เรายั่วยวน ไวรัสจะเริ่มทำงานแมลงสาบจะไม่ตายในทันทีไวรัสต้องใช้เวลา 22-24 ชั่วโมงเพื่อออกฤทธิ์ช่วงเวลานี้เพียงพอให้พวกมันกลับไปยังรังและแพร่ไวรัสให้สมาชิกในครอบครัวทั้งหมด กลับมาที่การทดลองของเราคุณจะเห็นแมลงสาบถูกดึงดูดอย่างมากมายถึงเจลนี้แม้ว่า เราจะใช้เพียงเล็กน้อยแต่ด้วยกลไกของไวรัสเจลนี้สามารถทำงานได้อย่างมหาศาล เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมาไวรัสก็เริ่มทำงานแมลงสาบเริ่มมีอาการเหมือนเมา แม้ว่าไม่มีเจลเพียงพอให้แมลงสาบทุกตัวกินแต่ไวรัสก็สามารถแพร่กระจายได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่านเป้าหมายเพียงเล็กน้อย 22 ชั่วโมงต่อมาไม่มีแมลงสาบเหลืออยู่ในภาชนะนี่คือเหตุผลว่าทำไม ถ้าคุณกำลังต่อสู้กับปัญหาแมลงสาบ คุณไม่จำเป็นต้องใช้บริการกำจัดแมลงราคาแพง หรือซื้อสเปรย์และกับดักเคมีทุกเดือนโรชเบนเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของคุณ ใช้โรชเบนคุณสามารถแก้ปัญหาแมลงสาบได้อย่างง่ายดายและมีประสิทธิภาพด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องกังวลอีกต่อไปหากโรชเบน ไม่ได้ผลตามที่คุณคาดหวังเพียงติดต่อฝ่ายสนับสนุนลูกค้าของเรา เรายินดีคืนเงิน เต็มจำนวนโดยไม่มีคำถามลองสัมผัสชีวิตที่ปราศจากแมลงได้ทันที